Cloudyjin Channel สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และ แอด Cloudy เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ
พลิกนาฬิกาย้อนชะตานางร้ายตอนที่ ห้าสิบสาม ออสการ์ที่ได้พบกับไอซิสรีบก้าวเท้าตรงไปข้างๆเธอ ทานมื้อเที่ยงมาหรือยังออสการ์ เลดี้มิเอลก็อยู่ด้วยเหรอครับ ยังไม่ได้บอกหรอกเหรอ ไอซิสที่ยังไม่ได้บอกเขาแม้แต่คำเดียวก็แกล้งทำอยู่เช่นนั้น แต่ออสการ์ก็ไม่ได้พูดอะไรต่ออบอ ก่อนอื่นนั่งก่อนเถอะออสการ์อย่างน้อยก็ดื่มชากันสักหน่อยน่าจะดี เขานั่งข้างมิเอลโดยไม่พูดอะไรสักคำ เพราะจะบังอาจนั่งข้างพี่สาวตัวเองไม่ได้อย่างไรล่ะ มิเอลเผยสีหน้าแดงก่ำพลางเหลียวมองออสการ์ ขนาดตอบรับคำทักทายยังทำไม่ได้อย่างที่เคย ดูก็รู้ว่าตนพอใจสักเพียงไหน ไม่ได้พบกันนานเลยนะคะ คุณออสการ์ สบายดีไหม ค่ะ หน้าตาดูโทรมลงเยอะเลยนะคะ อาจจะเพราะช่วงนี้ยุ่งมากน่ะ หากดิฉันได้คอยดูแลอยู่ข้างๆก็คงจะดี แต่ว่ายังทำเช่นนั้นไม่ได้ปวดใจจริงๆเลยค่ะ ไม่เป็นไรหรอกไม่ถึงกับต้องทำขนาดนั้นก็ได้ จนถึงขนาดนี้ออสการ์ก็ยังไม่เข้าใจจิตใจผู้หญิงอีกยังทำท่าทางกระโชกโฮกฮากแบบนั้น ทำให้ไอซิสไม่พอใจเป็นอย่างมาก ออสการ์ไม่ได้เจอคู่หมั้นตั้งนานจะไม่ทำตัวเย็นชาไปหน่อยหรือ เพราะคำว่าคู่หมั้นทำเอาออสการ์และมิเอลต่างแสดงท่าทางสวนทางกัน ท่านพี่ยังไม่ได้มั่นกันเลยนะครับ ถึงอย่างไรพอมิเอลเป็นผู้ใหญ่ก็ต้องมั่นกันอยู่ดีนี่ ทีนี้ปัญหาก็มีแค่เวลาแล้วไม่ใช่หรอกหรือ มิเอลเอาฝ่ามือมาปิดแก้มทั้งสองข้างของตน ดูเหมือนว่าความร้อนจะเพิ่มขึ้นเหมือนดวงอาทิตย์ด้วยซ้ำและในครั้งนี้ออสการ์ไม่สามารถตอบรับอะไรต่างจากเดิมได้ เพราะมันคือข้อเท็จจริงในอนาคตสิ่งที่เคยสัญญาเอาไว้ก็จะกลายเป็นเป็นความจริง เลดี้มิเอลคะ ถึงออสการ์จะเย็นชาก็เข้าใจหน่อยนะคะ นิสัยเขาเป็นแบบนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะคะ เรื่องนั้นพี่สาวอย่างฉันก็ทำอะไรไม่ได้เลยค่ะ ไม่เลยค่ะ ไม่เป็นไรเลยค่ะ ไม่ต้องลำบากใจเลยนะคะ สำหรับมิเอลแค่ได้นั่งข้างๆออสการ์ก็มีความสุขแล้ว ยิ่งตอนนี้ที่ที่เธออยู่เป็นคฤหาสน์ของดยุคเฟรเดริกอีกต่างหาก เธอรู้สึกเหมือนตอนนี้เป็นเวลาดื่มชากันอย่างเพลิดเพลินหลังจากที่เวลาผ่านไปและเธอก็ได้แต่งงานกับเขาแล้ว ขอให้ได้เป็นไปเช่นนั้นเถอะ อาจจะเป็นเช่นนั้นเพราะไอซิสคอยให้ความช่วยเหลือ แต่เพราะมีความกังวลเรื่องของอาเรียยิ่งทำให้เธอต้องการมากขึ้นไปอีก เพราะเลดี้เหมาะกับสีขาว แน่นอนว่าต้องสวมใส่ชุดเดรสได้อย่างงดงามแน่เลยค่ะ เออ อย่างนั้นเหรอคะ แน่นอนสิคะ สงสัยว่าคงต้องเตรียมช่อกุหลาบชุบทองคำไว้ด้วยแล้วล่ะ แม้ว่าจะเหลืออีกไม่กี่ปีไอซิสก็จัดการพูดแทนน้องชายที่แสนเย็นชาของตัวเองเพราะอย่างนั้นออสการ์ที่แม้จะไม่ได้ร่วมพูดคุยอะไรก็สามารถส่งบรรยากาศได้สง่างามยิ่งกว่าดอกไม้ในสวนเสียอีก หลังจากที่คงรอยยิ้มเสมอต้นเสมอปลายดื่มชาจนเสร็จเรียบร้อยพลางกอดส่งมิเอลที่กลับด้วยสีหน้าพอใจก็เดินกลับมาที่สวนอีกครั้งไอซิสที่ยิ้มอย่างอ่อนโยนกลับเปลี่ยนสีหน้าแล้วตำหนิออสการ์ ออสการ์ต้องให้พี่พูดอีกกี่ครั้งถึงจะเข้าใจ ท่านพี่ เพราะตระกูลของโรสเซนจะช่วยเหลือเราได้หลายอย่างพี่เลยอยากให้สานสัมพันธ์เอาไว้อย่างไรล่ะ ดูท่าจะหงุดหงิดมือของเธอที่จับผมอยู่นั้นกลายเป็นการสางอย่างรุนแรง จะพูดอีกครั้งนะอย่าละเลยความสัมพันธ์กับเลดี้มิเอลเพราะในจักรวรรดินี้ไม่มีตระกูลไหนมีอำนาจไปกว่าท่านเคาโรสเซนแล้วตอนนี้ตระกูลที่เราต้องการกำลังก็คือตระกูลโรสเซนพี่คิดว่าเธอก็รู้อยู่นี่ ออสการ์ไม่สามารถตอบรับคำของพี่สาวตนเองได้เพียงแค่ถูมือตัวเองไปมาเท่านั้น ทำไมไม่ตอบพี่ ไม่ใช่อย่างนั้นครับ อะไรล่ะ เรื่องนั้น สายตาที่ไม่รู้จะมองทางไหนแสดงความสับสนอยู่อย่างนั้นไอซิสที่เห็นว่าน้องชายตัวเองไม่เป็นเช่นเดิมจึงกระอักกระอ่วนใจจนหัวเราะออกมา หรือว่าข่าวลือนั่นคงไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหม ข่าวลืออะไรกันครับ ก็ข่าวลือที่เธอไปหลงลูกนางโสเพณีนั่นน่ะ ลูกนางโสเพณีแม้จะไม่ได้พูดชื่อออกมาออสการ์ก็เข้าใจว่านั่นเป็นคำเรียกของอาเรีย ไม่ใช่ว่าเพราะเขาคิดว่าอาเรียเป็นลูกนางโสเพณีหรอกเพียงแค่ สามสี่ เดือนมานี้เขาอดนึกถึงเธอไม่ได้จึงรู้ตัวเองเท่านั้น พี่พูดเรื่องอะไรกันผมไม่ทราบ แม้หล่อนจะแต่งงานใหม่ได้นามสกุลของท่านโรสเซนแต่เด็กคนนั้นก็ไม่ได้เด็ดขาดไปสนใจเด็กสกปรกแบบนั้นได้อย่างไรกันนะสู้เป็นโสดไปทั้งชีวิตยังจะอ้างได้ดีกว่าเสียอีก ออสการ์เชื้อกำเนิดน่ะมันไม่หายไปไหนหรอกหล่อนก็เหมือนกับแม่ของหล่อนที่ใช้มารยาหลอกล่อใจชายไปทั่วแล้วสักวันหล่อนจะทรยศเธอ อีกอย่างพี่ไม่อยากจะให้เลือดนางโสเพณีมาแปดเปื้อนตระกูลของเรา คำพูดเหล่านั้นไม่ผิดเลยสักอย่างแม้ว่าจะซักฟอกชนชั้นตัวเองสักเท่าไหร่การที่อาเรียเป็นลูกนางโสเพณีนั่นก็เป็นความจริง ใบหน้าอันงดงามนั้นหลอกล่อชายได้นั่นก็เป็นความจริง แต่ทำไมกันนะ ที่พี่สาวของตัวเองพูดถึงอาเรียด้วยคำที่ไม่ดีตนเองกลับรู้สึกแย่ซะอย่างนั้นมีดปักอาเรียที่ไม่ได้อยู่ตรงนี้กลับทำให้เขารู้สึกเหมือนหัวใจตัวเองโดนทิ่มแทง ทำไมกันเพราะอะไรกันแน่ ในหัวของเขามีแต่ภาพรอยยิ้มที่สดใสและใบหน้าที่น่าหลงใหลของอาเรียแม้ตอนนั้นจะรู้สึกปวดใจอยู่บ้างแต่ตอนนี้กลับต่างออกไป ตอนนั้นยังพอทนได้บ้างไม่สิความรู้สึกแค่เจ็บแสบนิดหน่อยเท่านั้นเอง ตอนนี้เขากลับรู้สึกราวกับถูกบีบหัวใจ เธอไม่ใช่หญิงที่สมควรจะได้รับคำด่าทอเช่นนั้น ต่างจากข่าวลือนั่นอาเรียเป็นเด็กที่แสนบริสุทธิ์ งดงามแล้วยังมีเสน่ห์แล้วก็ไม่กลั่นแกล้งมิเอลด้วยกลับกันฝ่ายที่ขีดเส้นกั้นเนื่องจากชนชั้นกำเนิดก็คือเคนและมิเอลต่างหาก ไม่ว่าก่อนหน้านั้นเธอจะเป็นใคร แต่ตอนนี้เธอไม่ใช่เลดี้แห่งโรสเซนแล้วหรอกหรือ เลดี้ในตระกูลชนชั้นสูงเมื่อแต่งงานแล้วก็จะเลื่อนตำแหน่งตนเองขึ้นตามสามีของตน มิเอลที่แต่งงานกับตนเองเพื่อที่จะได้กลายเป็นดัชเชสต่างอะไรกับอาเรียที่แม่ของเธอแต่งงานเลยได้เลื่อนชนชั้นมาเป็นเลดี้ในตระกูลท่านเขา ถ้าหากหากเลดี้อาเรียไม่ได้มีต้นกำเนิดอย่างคนธรรมดาทั่วไป ไม่สิแม้จะเป็นคนธรรมดาทั่วไป ถ้าอย่างนั้นคนที่อยู่ข้างเขาอาจจะไม่ใช่มิเอล แต่เป็นอาเรียก็ได้ วาดฝันภาพครอบครัวที่ไม่มีทางเกิดขึ้นได้ พลางนึกถึงใบหน้าของอาเรียเขานึกภาพขนตาแพรยาวนั้นลดต่ำลงพร้อมกับแววตาที่ส่งมาให้กับเขา พลางส่งยิ้มอย่างมีเสน่ห์ หญิงสาวที่แสนงดงาม ออสการ์ ไอซิสเรียกออสการ์ที่มัวแต่กัดริมฝีปากตัวเองพลางกังวลอยู่ ทำไมถึงแสดงสีหน้าเช่นนั้นเธอสงสัยพลางเอียงคอมอง สักพักจู่ๆเธอก็นึกออกว่าเคยเจอใบหน้าแบบนั้นที่ไหน เป็นสีหน้าของมิเอลที่มองออสการ์เมื่อก่อนหน้านี้ ออสการ์หรือว่าเธอ เธอไม่สามารถพูดคำที่ตัวเองคิดในหัวออกมาได้ ข่าวลือนั้นเป็นจริงสินะ ครั้งแรกที่ได้ยินข่าวนั้นแม้จะหงุดหงิดอยู่บ้างแต่ก็ไม่ถึงกับโมโหเท่าไหร่นัก ลูกสาวนางโสเภณีที่ไม่มีทางจะได้ขึ้นมาเทียบทั้งตัวเธอเองและน้องชายของเธอได้ เธอไม่อยากให้เลือดที่มีเกียรติของตระกูลต้องแปดเปื้อน แต่จะว่าไปเธอก็ไม่นึกไม่ฝันว่าน้องชายของเธอจะดันไปสนใจลูกนางโสเภณีแบบนั้น มือของเธอที่สั่นทายกถ้วยชาที่อยู่ตรงหน้ามาดื่ม เธอคอแห้งถึงขนาดที่ไม่ว่าจะดื่มชาไปสักเท่าไหร่ก็ไม่สามารถแก้กระหายได้ แล้วก็จ้องมองไปยังออสการ์พี่สาวของตนต้องมาปวดใจแบบนี้ทั้งยังเจ็บแค้นน้องชายตัวเองที่ไม่ได้สติเอาเสียเลย กระทั่งไอซิสทนไม่ไหวจนลุกขึ้นจากที่นั่ง หันไปตบหน้าออสการ์จู่ๆเขาที่โดนตบหน้าโดยไม่ทันตั้งตัว เก็บสีหน้าตกใจของตัวเองไม่ได้พลางเงยหน้ามองไอซิส เธอตั้งใจจะทำให้ตระกูลเราเสียเกียรติใช่ไหมล่ะ ท่านพี่ ข่าวลือแบบนั้นจะเป็นจริงได้อย่างไรกัน ยังจะมีหน้าบอกว่าตัวเองเป็นทายาทแห่งเฟรเดริกอีกหรือ ผม จนแล้วจนรอดก็ทำให้พี่สาวตัวเองต้องอับอายขายขี้หน้า เธอทำได้อย่างไร เพราะเห็นพี่สาวตัวเองคับแค้นใจอย่างนั้นทำให้ออสการ์รู้สึกสับสน ฉันเป็นอะไร และก็ได้เข้าใจความรู้สึกเมื่อครู่ที่ตัวเองนึกถึงอาเรียขึ้นมาว่าความรู้สึกนั้นคืออะไร ทำไมตนถึงได้มีใจให้อาเรียไม่ใช่มิเอลกัน อีกทั้งแม้จะผ่านเวลาไปหลายคืนที่เขามัวนึกถึงแต่เธอ จิตใจกระสับกระส่ายความรู้สึกพวกนั้นคืออะไรเหตุใดเขาถึงยังไม่เข้าใจอีกนะ ทำไมกันทำไมจิตใจที่แสนคับแคบนี้ยังไม่สามารถจัดการความรู้สึกได้กัน เขาเสียใจที่ทำให้เธอมีพื้นที่กลายเป็นส่วนหนึ่งในแต่ละวันของเขาไปเสียแล้ว เพราะเขาแสดงสีหน้าแบบนั้นออกมาจึงทำให้ไอซิสแตะผมของเขา เธอเป็นเด็กฉลาดพี่เชื่อว่าเธอจะจัดการตัวเองได้ แต่ไม่ใช่น้ำเสียงที่บอกว่าเชื่ออย่างสนิทใจ อาจจะใกล้เคียงกับคำขู่ว่าให้ทำอย่างนั้นซะมากกว่า หากไม่ทำเช่นนั้นแน่นอนว่า แน่นอนว่าจะไม่ปล่อยอาเรียไว้อย่างไรล่ะ ใช่ไหมออสการ์ ไอซิสกระตุ้นเขาหากไม่รีบตอบเธอจะทำให้อาเรียเดือดร้อน เหตุใดถึงได้พูดคำเหล่านั้นออกมาอย่างง่ายดายนัก ออสการ์ ตอนนี้เสียงเรียกของไอซิสใกล้เคียงกับการตะโกนซะแล้ว ถึงกับขนาดลืมความสง่าความมีหน้ามีตาของเธอเองกำมือแน่นสั่นอยู่อย่างนั้น ถ้าทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเธอจะเป็นอย่างไรก็รู้นี่ เพราะท่าทางลังเลของเขาทำให้ไอซิสที่เหนื่อยที่จัดการกับความโมโหของตน เธอหันตัวกลับเหมือนจะไปลากตัวอาเรียมาตอนนี้ ทันใดนั้น ท่านพี่ไอซิส ออสการ์เรียกชื่อไอซิสไอซิสหันกลับมามองคาดหวังจะได้ยินคำพูดว่าจะจัดการตัดใจเอง แม้เขาจะมองจากระยะห่างอยู่แต่ก็เห็นใบหน้าพี่สาวตัวเองไม่พอใจอย่างมาก เป็นภาพที่น่าเศร้าเหมือนอีกเสี้ยวหนึ่งของวิญญาณของตนได้หายไป ผมจะทำตามคำขอเพราะฉะนั้นได้โปรด ออสการ์แสดงสีหน้าราวกับขอร้องว่าได้โปรดอย่าทำอะไรหญิงผู้นั้นที่ได้รับคำดูหมิ่นจากทุกคนเลย หลังจากที่เข้าใจความรู้สึกของตนก็ต้องฝังกลบลงไปเฉกเช่นสัตว์ที่ไร้กำลัง ออสการ์ที่สะอึกสะอื้นอย่างเปราะบางทำให้ไอซิสกระชุ่มกระชวยขึ้นมาอีกครั้ง เธอเดินเข้าไปหาออสการ์ช้าๆพลางเอามือที่ทั้งนุ่มและขาวลูบหัวของเขาอย่างช้าๆต้องอย่างนี้สิไปหลงกลลวงของหญิงร้ายก็จะปวดใจเช่นนี้อย่างไรล่ะ ต่อไปก็เตรียมใจเอาไว้ดีๆแล้วกันพี่เชื่อใจเธอนะ เสียงสะอื้นของออสการ์ดังขึ้นไอซิสที่คอยลูบหัวราวกับว่าท่าทางของเขาน่ารักน่าชังพลางพูดต่อ งั้นพี่ส่งของขวัญไปให้เลดี้มิเอลแล้วกัน ส่งไปพร้อมกับช่อดอกไม้ที่เธอชอบด้วย น้องแค่เตรียมพร้อมที่จะสานสัมพันธ์เหมือนอย่างเคยก็พอ มือที่ลูบผมอยู่กลับส่งแรงมากขึ้น หัวของออสการ์ที่อ่อนแรงก็สั่นไหวตามมือทำให้พยักหน้าเสียอย่างนั้น ไอซิสที่พออกพอใจเดินออกไปจากสวน ทิ้งน้องชายตัวเองไว้ในคฤหาสน์อยู่เพียงลำพัง
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และ แอด Cloudy เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ